สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่นก
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเกษตรกรผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการมุมหมอพืชยูนิไลฟ์รายการที่จะมาให้คำปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับพืชนะคะ และคำถามในวันนี้นะคะ มาจากเกษตรกรผู้ปลูกข้าวค่ะ เขาพบปัญหาว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเขาปลูกข้าวในช่วงแตกกอ แล้วข้าวเขาอะค่ะ พบว่ากระทบหนาวทำให้ข้าวเขาเนี่ยเหลือง พอเวลาหว่านปุ๋ยไปเนี่ยค่ะ ข้าวก็ไม่กินปุ๋ยค่ะพี่นก ลักษณะแบบนี้เกิดจากสาเหตุอะไรคะ
ลักษณะแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าข้าวเกิดความเครียด
ค่ะ
ข้าวเกิดความเครียดนะคะ จะเกิดได้ในหลายสภาวะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในช่วงของการเจริญเติบโตก็คือตั้งท้องแทงรวงอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ข้าวจะเครียดมาก มันเหมือนคนท้องนะ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของสภาวะแวดล้อมที่ส่งผลต่อความเครียดของข้าวก็คือ อากาศมันเย็น
ค่ะ
มันทำให้ขบวนการในข้าวไม่ว่าจะเป็นขบวนการสังเคราะห์แสง
ค่ะ
ขบวนการหายใจ หรือว่าขบวนการเจริญเติบโตอื่นๆของข้าวหยุดชะงัก
ค่ะ
เขาเรียกว่าข้าวเกิดความเครียด ในในขบวนการที่พืชเกิดความเครียดนะคะ
ค่ะ
พืชก็จะสร้าง อาร์ โอ เอส นะคะ ซึ่งการสร้าง อาร์ โอ เอส ของพืชเนี่ย สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นการกระตุ้นให้พืชรู้ว่ากำลังถูกลุกลาน ทำให้พืชน่ะสามารถที่จะปกป้องตัวเองนะคะ จากสภาพแวดล้อมได้ แต่ว่าถ้าหากว่าพืชสร้าง อาร์ โอ เอส มากเกินไปนะคะ มันก็จะไปทำลายเซลล์ ก็คือเซลล์คลอโรพลาสต์ในพืชเนี่ย ทำให้เซลล์แตก พืชก็จะเกิดความเสียหาย ไม่เจริญเติบโต ไม่ตอบสนองต่อทุกขบวนการ เพราะฉะนั้น
อืม
พืชก็จะต้องมีขบวนการสลาย อาร์ โอ เอส
ค่ะ
ค่ะ
แล้วกระบวนการที่จะสลาย อาร์ โอ เอส หรือว่าสลายความเครียดของพืชนะคะพี่นก มีกระบวนการอะไรบ้างคะ
ในขบวนการสลาย อาร์ โอ เอส ในพืชนะคะ ประกอบด้วยสองขบวนการขบวนการแรกเป็นการสร้างเอนไซม์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมันจะประกอบไปด้วยเอนไซม์ เอส โอ ดี แล้วก็เอนไซม์แคตาเลส
อืม ค่ะ
ขบวนการที่สองเขาเรียกว่าขบวนการออกซิเดชัน
ค่ะ
ก็คือมันจะมีออกซิเจนนะคะ ซึ่งจะแปรรูปขึ้นมา แล้วก็จะไปกำจัดนะคะ สิ่งที่เป็นความเครียดให้กับพืช
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมนะคะก็ได้รู้แล้วนะคะว่าการสลายความเครียดให้กับพืชเนี่ยต้องสร้างเอนไซม์ เอส โอ ดี แล้วก็แคตาเลสแล้วองค์ประกอบของเอนไซม์ เอส โอ ดี เนี่ยค่ะที่ช่วยสลายความเครียดให้กับพืชเนี่ยมีอะไรบ้างคะพี่นก
ในการสร้างเอนไซม์ เอส โอ ดี ของพืชนะคะ
ค่ะ
จำเป็นที่จะต้องใช้ธาตุอาหารนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทองแดง เหล็ก สังกะสี หรือแมงกานีส
อืมค่ะ
นะคะซึ่งธาตุอาหารตัวนี้นะ ก็จะอยู่ใน นีโอไมเนอร์ และก็ นีโอซิงพัท
เอนไซม์แคตาเลสล่ะคะพี่นกต้องใช้องค์ประกอบอะไรบ้างคะ
เอนไซม์แคตาเลสนะคะ ใช้เหล็กเป็นองค์ประกอบ ซึ่งมันก็จะมีมากใน นีโอไมเนอร์ เพราะฉะนั้นในกระบวนการเจริญเติบโตของพืชนะคะ เราก็จะแนะนำ นีโอไมเนอร์ เข้าไปช่วยในการสลายความเครียดให้กับพืช
แล้วขบวนการออกซิเดชันเนี่ยค่ะ คือขบวนการอะไรคะพี่นก แล้วมีสารอะไรที่เกี่ยวข้องกับขบวนการบ้างคะ
ขบวนการออกซิเดชันนะคะ เป็นขบวนการที่พืชอะสร้างออกซิเจนขึ้นมาปริมาณมาก มันเกิดจากสภาพที่พืชเกิดความเครียด เมื่อสร้างขึ้นมาปริมาณมากเนี่ย ออกซิเจนนี้จะไปทำปฏิกิริยากับสารชีวโมเลกุล ทำให้เซลล์ของพืชเกิดขบวนการที่ผิดปกติไป
อืม
เพราะฉะนั้นพืชก็เลยจะต้องใช้สารนะคะ ก็คือวิตามินซีแล้วก็กลูตาไทโอน
ค่ะ ค่ะ
มาทำลายออกซิเจนพวกนี้
อื
นะคะ
ม
แล้วทีนี้ไอ้ตัววิตามินซีนะคะพืชจะสร้างขึ้นมาได้เนี่ย
ค่ะ
มันก็ต้องใช้ธาตุอาหารก็คือตัวแมงกานีสนะคะเข้าไปเป็นองค์ประกอบ
ค่ะ
ส่วนตัวกลูตาไทโอนนะคะ ก็จะใช้ตัวกำมะถัน ซึ่งมีอยู่ในซีวิลนะคะ มาสร้าง เมื่อผลิตวิตามินซีและกลูตาไทโอนขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
มันจะไปทำลายออกซิเจนนะคะ หรือคือขบวนการออกซิเดชันเนี่ย แล้วก็ทำให้พืชอะลดความเครียดไปได้ ทันทีที่เราเห็นอากาศเย็น หมอกลงจัด
ค่ะ
และข้าวอยู่ในช่วงไหนก็ตามนะคะ เราแนะนำให้พี่น้องเกษตรกรทำนี้เลยค่ะ พ่นซีวิล นีโอไมเนอร์ นีโอซิงพัทนะคะ พ่นลงไปเลย หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะในภาวะอากาศแบบนั้น
ค่ะ
สิ่งที่พี่น้องเกษตรกรจะสังเกตเห็นได้ก็คือ ข้าวเนี่ยจะตอบสนองนะคะ โดยการแทงใบขึ้นมา หรือต้นกลมขึ้น หรือว่าแทงรวงออกมาสุดนะคะ เราจะเห็นเลยว่าข้าวจะตอบสนอง แต่ว่าครั้งเดียวนี่ยังไม่พอนะคะ เพราะว่าในช่วงที่อากาศเย็นของประเทศไทยเนี่ย ค่อนข้างจะมีเวลานาน บางครั้งเนี่ยเราพบว่าอากาศเย็นเป็นสิบวันนี้นะคะ ข้าวก็ต้องการความช่วยเหลืออีก เพราะฉะนั้นในช่วงประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันควรจะพ่นซ้ำอีกครั้งหนึ่ง โดยวิธีการแบบนี้นะคะ จะทำให้พี่น้องเกษตรกรปกป้องผลผลิตของตัวเอง ออกจากภาวะภัยแล้ง ภัยหนาว ได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมก็ได้รู้แล้วว่าตัว ซีวิล Neo Minor และ Neo Zinc Plus เนี่ยมีความสามารถที่สลายความเครียดให้กับพืชได้ แล้วจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ชุดเนี่ยค่ะพี่นกมีอะไรอีกบ้างคะ
ในผลิตภัณฑ์ชุด ซีวิล นะคะ Neo Minor Neo Zinc Plus น่ะ
ค่ะ
เขาจะมีคุณสมบัติเด่นที่แตกต่างจากผลิตภัณฑ์ท้องตลาดก็คือ อันดับแรกเลยเขามีอะมิโน
ค่ะ
นะ ซึ่งอะมิโนตัวนี้นะคะ เป็นอะมิโนธรรมชาติที่พืชสามารถดูดซับและเอาไปใช้ได้ทันที
อืม
นะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็ในโครงสร้างของอะมิโนแต่ละตัวของเขาที่มีอยู่เนี่ย จะเป็นตัวที่ต้านทานต่อสภาพแวดล้อม
ค่ะ
อ่ะ มันก็เลยแก้ปัญหาได้ อันดับสองก็คือธาตุอาหารที่อยู่ใน ผลิตภัณฑ์ทั้งสามตัวเนี่ยมันอยู่ในรูปอะมิโนคีเลต
ค่ะ
อะมิโนคีเลตก็คือมันเป็นโปรตีนขนส่ง
อืม
มันถึงเคลื่อนย้ายได้อย่างรวดเร็ว
ค่ะ
ถ้าเปรียบเทียบกับสารหรือว่าธาตุอาหารอื่นๆในท้องตลาด
ค่ะ
เขาเคลื่อนย้ายแล้วก็เคลื่อนที่เข้าไปในให้พืชใช้เนี่ยได้ไวในระยะเวลาอันสั้น สมมุติว่าเทียบที่สามชั่วโมง
อืม ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นธาตุอาหารของทั่วทั่วไปอาจจะใช้เวลาเป็นสิบชั่วโมง
ค่ะ
ช้าไปจะไม่ทันเวลาในการแก้ไขปัญหา และสุดท้ายของเขาคือเขาอยู่ในรูปคีเลต
อืม ค่ะ
การที่มันอยู่ในรูปอะมิโนคีเลตเนี่ย มันจะทำให้ธาตุอาหารเหล่านี้ไม่ถูกจับ
อืม
ไม่ถูกจับโดยลักษณะของน้ำ ความเป็นกรดเป็นด่าง ไม่ถูกจับโดยสารต่างๆนะคะ ที่อยู่ในสภาพแวดล้อม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาจะเคลื่อนย้ายแล้วเข้าไปใช้ได้ทันที ทันต่อปัญหาและความต้องการ
ช่วงนี้นะคะอุณหภูมิลดลงแล้วก็ทำให้อากาศเนี่ยหนาวหมอกลงจัดเกษตรกรอย่าลืมนึกถึงผลิตภัณฑ์ชุดนี้นะคะ Sea View Neo Minor และ Neo Zinc Plus รับรองเลยค่ะว่าข้าวของเกษตรกรเนี่ยทนต่อสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมและได้ผลผลิตดีอย่างแน่นอนเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่นกมากเลยนะคะที่มาให้ความรู้ความเข้าใจเก็บเกี่ยวกับความเครียดของพืช เกษตรกรท่านไหนนะคะที่พบปัญหาเกี่ยวกับพืชที่ท่านปลูกสามารถส่งคำถามมาทางรายการมุมหมอพืชยูนิไลฟ์ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ